ศักดิ์แทนคอนบุรีนะครับเออ
ครับ
บ้านใหญ่นะ
เออ
ดวลกับธนวัฒน์อันลำพันธ์อันพันลำครับขออภัย
เรียบร้อยครับ
อืม
มุมเดิมมุมเดิมครับ นี่ครับส่งหัวใจให้กับ กล้องนะครับเรียบร้อยเลยครับ กลุ่มความได้เปรียบเล็กมีเป็นหมื่นนะหลายหมื่นครับ
ทรงอัสสัมอืมอืม
คนที่สองของละหารครับ หมายเลขสิบสาม เรียบร้อยครับเปลี่ยนมุมมั่งครับโยธิน โยธินจะคำรำครับ วันที่แล้วยิงสองลูกเลย อืมกฤษกร อัดสูงเนิน ผมจริงนะ ผมจริงใช่ไหม
เออผมผมจริงผมจริง
ไม่ใช่เปียนะ ไม่ใช่แฮร์พีทนี่ฮะเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดนี่ฮะ ลองดึงดูเอ้ยใส่วิกนี่หว่า
จริงๆก็บอกผมจริง
<laughs> เอออาจารย์ฮะ เออ เอาละครับกฤษกร เรียบร้อยครับโอ้โห
อืม
คนบรรยายนี่สนามสามนี่ exclusive
ครับนั่งร้อนๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย
กดดันนะกดดันเล็กน้อยครับคนที่สามของละหารทราย เรียบร้อยครับ
<laughs> แหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองทีมครับ sudden death กันคนละลูกแล้วครับตอนนี้นี่
เออ อ่าพลาดนะ
น้องดู นี่ฉันต้องดูจุดโทษแต่วันเลยเหรอ
น่ะ
ฉันขนลุกเลย
ครับ สูงสุดตอนนี้สถิติคือสิบสี่ประตูนะสิบสี่ลูกนะ
ทำ ทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้น
สนามนี้ ไม่ใช่รวมมาแล้วเอา ทีมละสิบสี่ประตูอะเนี่ยดูอะ
โอ้เรียบร้อยครับ
เอายิงกันไปเรื่อยๆครับ ได้ยันสองทุ่มอะ
อืม
<laughs> โอ้โหเนี่ยยิงด้วยขวาเข้าไปเลย สองนะครับชัยอานนท์เตะไหมวันนี้
คู่แรกตอนบ่ายครับ
คู่แรกตอนบ่ายนะเออคู่ที่ห้าประมาณบ่ายโมงนะครับ
คู่คู่ที่ห้าครับประมาณบ่ายโมง ดูภัทรพลยิงก่อนครับต้องเข้านะฮะ เรียบร้อยกันกันครับ
เรียบร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทางด้านของ
สี่สี่แล้ว
ละหารครับ
อืม
set zero กันใหม่ครับเริ่มกันใหม่
ครับ
จะยิงครับยิงก่อนนะครับถ้าขึ้นถ้าเข้าก็ขึ้นนำได้เปรียบถ้าไม่เข้าก็เสียเปรียบนะครับ เรียบร้อยเหมือนกันครับ
โอ้โหนะ
นี่ใจคอจะไม่เซฟกันเลยเหรอ ผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถูกกันเลย
<laughs>
<laughs> อ่า ไปชมไปเชียร์กันได้เลือกชมได้ครับ
สลับสลับกันบ้างนะ
ครับ
ให้แอดอาร์ตมาตากแดดมั่ง
<laughs>
เรียบโอ้ยมีเสี่ยวเล็กๆครับเป็นโพธิวัฒน์
เรียบร้อย อืม
โรนพิมายครับ
ครับ
โอ้
ห้าเท่ากันครับ
เหมือน มันมุม
ก็ขึ้นนำครับ เบอร์ดูยากยาก
นะมันสะท้อนแสงนะครับ
เรียบร้อยเหมือนกันครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
ก็ยังผิดเหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูครับ โอ้โห
เป็น จิตติพัฒน์ครับ
ต้องเข้าครับเพื่อเสมอครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ย นะ แม่ผมเสียวแทนเลย คุณวิรพงษ์ฤทธิ์รำครับเฮ้ย
ยิงจุดโทษนานไม่ใช่ว่าอะไรนะฮะอยากอยากดูสายมุ่ง
ยิงจังหวะนี้
อ่าคนที่เจ็ดแล้วฮะต้องเป็นผู้รักษาประตูแล้วครับ
มา มาถึงผู้เออมาถึงผู้รักษาประตูแล้วนะ
ลูปหนึ่ง
เออ
มีคนบอกว่าไม่ได้กลัวครับยิงจุดโทษนาน ต้องเข้านะครับเพื่อที่จะยิงต่อครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ย
อืม
ตรงเลยอ่ะ
ตรงเป็นตุงครับ
เอา ตรงเป็นตรง ทางด้านของธนวัฒน์
นี่ฮะ
เอาละครับดู
คือลูปใหม่ครับ โอ้ยโอ้ย
เอา มาถูกทางแล้วครับแต่ว่ายัง
ใช่ครับ
สกัดไม่ได้ครับ
อืม
โอ
ใช่ หูนะครับ
้
เข้าก็จะ ยิงต่อครับ เรียบร้อยครับ
ทางด้านของกิติพัฒน์แสนมณีครับ
ครับ
วนมาเตะอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะฮะสนามนี้ของแม่สีตางยังไม่เบื่ออีกเหรอเดี๋ยวดูก่อนครับนี่ฮะ ยิงเพื่อขึ้นนำครับ เรียบร้อยครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ จิรศักดิ์ครับ
โอ้ เข้าครับไม่เข้านี่แพ็คกระเป๋ากลับบ้านครับ
ครับ อืม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแม่ ไม่ได้จด
แปลกๆละ
ไม่ได้
แปลกๆละ
ไม่ได้จดแล้วนะใครยิงนะเมื่อกี้โยโยทินนะ
วันนี้ ดูก่อนใครวะเนี่ย
เออ
เออ เออ
เออนะเอาแล้วครับ
วีแวว ลูกที่สิบครับ
โอ
เรียบร้อยค้รับ
เรียบร้อยครับ
ยังได้ไปต่อ
เสมอสิบสิบเขาบอกว่า แม่สิตางอย่ามาพาก
เหมือนกันผู้บรรยายก็ปวดท้องอยู่นี้กะว่าจบคู่นี้จะแวบไปเนี่ยรอดูจุดโทษอยู่เนี่ย
อ่าครับ
โอ้
เอามาแล้วครับ
โอ้กระโดดหยงเลยครับ
โอ้โห
จะพูดจนกว่าทุกคนจะลองไปโหลดมาใช้ดูกับแอป
ไปต่อครับ ชนะเลยครับยิงเข้าชนะเลยครับ
อืม
ภัทรพลจะให้คำตอบครับ
เออเรียบ้ร้อยเลยครับแม่
เรียบร้อยครับโอ
โอ้นะครับในสุดก็ชนะไปนะ
ทางด้าน โอ้สุดท้ายก็เป็นทางด้านของละหานทรายและชาพิ
ละหารทราย